สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาสอนอำเภอ อะไรเนี่ย หนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่เป็นการสอนพื้นฐานในพื้นที่แคบในการกะเบื้องต้นนะครับ ช้าๆเด้อช้าๆ ให้ตูดมันผ่านแล้วค่อยหยุดรถไปเรื่อยๆครับ เบรกไว้ถ้ามันไหล เดินหน้าไปเรื่อยๆจนกว่าตูดมันจะผ่านกลวยที่หนึ่งไปแล้วก็หยุดรถ อย่าให้ไหลนานเกินไป ถ้ารู้สึกว่าไหลก็เหยียบเบรก ยกคลัตช์ก่อนปล่อยเบรก อ่า ดีมาก อันนี้ผมสอนเป็นพื้นฐานนะครับ แต่ละคนก็ที่ถอนจะไม่เหมือนกัน นะครับ ถอยกลับมาครับ ถอยกลับมา ผมไม่ได้ยินแล้วนะครับ ตอนนี้ control กันไม่ได้นะครับ เพราะว่าคำสั่งแรกคำสั่งคำสั่งแรกที่สั่งคือให้แกไปขับซิกแซกนะครับ แกก็อ่าได้ยินคำสั่งนั้น ก็ไม่เป็นไรครับ ก็นี่แหละ อย่างเบื้องต้นเราก็บอกไปหมดแล้วนะครับ วิธีการทำยังไงบ้าง ผู้เรียนของผมแต่ละคนทำไมผมถึงลงจากรถมาถ่ายได้นะครับ เพราะว่าผมสอนมาบ้างแล้วนะครับ นิดนึงแล้ว แล้วก็ดูซาวดูพื้นฐานแล้วว่าสามารถที่จะควบคุมรถได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ที่ปล่อยก็คืออยากให้เห็นภาพนะครับ ว่าแต่ละคนเนี่ย ถามว่าเป็นไหมนะครับ สอนขับรถในวันเดียวเนี่ยเป็นทุกคนนะครับ แต่ว่าจะเก่งไม่เก่งก็อยู่ที่ประสบการณ์นะครับ เราก็เอาไปต่อยอดกันอีกทีนึงนะครับผม สำหรับใครที่มองหาที่เรียนอยู่นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับ รถดับไปเรียบร้อย นี่แหละ นะครับ สถานการณ์เวลาอยู่ด้วยกับไม่อยู่ด้วยมันจะแตกต่างกันตรงจุดนี้นะครับ บางคนครูครูอยู่ด้วยตลอดเหยียบเบรกให้ตลอดไม่รู้ว่าตัวเองทำได้หรือเปล่านะครับ อันนี้วิธีการแก้ไขปัญหานี่เขาจะแก้เองหมดสังเกตดูนะครับ รถดับสตาร์ทเองอะไรเองอะไรเองหมดนะครับ เราก็ยืนดู อยู่ตรงนี้เพื่อให้เห็นภาพว่าถ้ามันออกไปดับอยู่กลางถนนหรือตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยมันจะเป็นปัญหากับคนอื่น เพราะฉะนั้นอยู่ในตรงพื้นที่ฝึกตรงนี้เราก็ฝึกไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามและสับตะไคร้ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตของครูต้านะครับผม การเลี้ยวก็ยังเลี้ยวไม่ดีนะครับ ตัดสินใจยังไม่เด็ดเท่าไหร่นะครับ ก็ทำให้รถ ดูว่าดูหัวรถเป็นยังไงนะครับ ถ้ามีกำแพงบ้านเป็นอะไรอีกก็ต้องคิดอีกนะครับผม นี่ปัญหาเกิดขึ้นสดๆระหว่างการเรียนนะครับ ซึ่งผู้เรียนตัดสินใจไม่ถูกว่าจะไปทางไหน ที่จริงเนี่ยน่าจะมองให้ออกได้ว่าไม่ควรมาเราไม่เคยมาทางนี้เด้ เนี่ย
เห็นแล้วว่ามีน้ำมัน
เออ นั่นแหละนี่เห็นว่าสถานการณ์จริงนะครับ ซึ่งมันแก้ไม่ได้พอเวลาเกิดปัญหาเนี่ย เวลาอยู่คนเดียวเนี่ย เป็นอย่างนี้ ออกไปพูดเลยครับ ออกไปทางคุณเดี๋ยวผมจะไปครับเอง อันนี้ต้องแก้ปัญหานะครับ ที่จริงเนี่ยมันต้องไปทางนู้นนะครับ แต่ว่าตัดสินใจไม่ถูก เพราะว่าตอนซ้อมไม่ได้มาทางนี้นะครับ แต่คนเรียนคิดเองนะครับ ก็เลยได้เรื่องนะครับ เราก็ ว่ากันไปแก้ไขปัญหาต่อไป